นะ ถือว่าหลักสูตรตรงนี้มันมันตอบโจทย์คุณเวลาได้ไหมทั้งหมดเนี่ยหลักสูตรที่สอนกัน
ตอบ ถูกทางอยู่
เนาะ มันยังก็เห็นทางล่ะวันนี้เห็นทางไปแล้ววันนี้ทางมันอย่างเดียวเลยทางป่าไป ทางป่า
ทางป่าไปเนี่ย ครูก็ช่วยไปเนี่ย
<laughs> ทางไป เออเห็นได้อะได้อะนะมันจะยากอะไรอ่ะ เราจะมาเรียนแค่ hello good morning ตายบ่ได้เกิดดอกกูดเข้าไปอบรมสิบปีกับ good morning อยู่หันล่ะ What's your name อยู่หันล่ะบ่ได้ไปไสดอก เอากันทีละคนจนเบิดชั่วโมงไปแม่นบ่ครับคุณบอกถือบ่เอาเวลา
แมน What's name?
เออไว้นี้มันอะไรนักหนาเนี่ยไม่ถามได้ไหมอันเนี้ยไม่ถามได้ไหม
<laughs>
ผมเบื่อจริงถ้าเข้าเมื่อไหร่ What's your name Where you from อยู่นั่นแหละไม่มีอะไรไปไหนมาไหนเออ ไม่ไปไหนมาไหนผมว่าใช่ไหมคุณเวลาเอาถ้าเรียนถ้ามีคลาสภาษาอังกฤษขึ้นมาต้องเริ่มอย่างนี้จริงๆ
ใช่ถูกต้อง
Stand up please sit down ไม่รู้อะไรนักหนา
<laughs>
Sit down thank you and you บอกเอาต่อเลยคราวนี้
Yes, no, okay.
เออ จำจนโอ้เบื่อในภาษาอังกฤษหลักสูตรมันเป็นยังไงหลักสูตรไทยเนี่ย สนุกเหมือนเมื่อวานไหม
สนุกสนุกเริ่มสนุกมาเนี่ยแหละ กลับมาเนี่ยตั้งแต่
เริ่มเห็นแล้ววันนี้
เมื่อวานโอเควันนี้โอเค
เพราะว่าองค์ความรู้พื้นฐานคุณเวล่าได้แล้วไงผมจะเป็นจะต้องผมก็วางแผนจะต่ออย่างนี้อยู่แล้ว เพียงแต่มันมันขาดช่วงเฉยๆเออ
ค่ะ
แค่อย่างนั้นซึ่งเราไม่เก่งขนาดนี้เราจะไปให้เก่งขนาดไหนผมว่าผมก็ฉีกแนวสุดแล้ว แล้วก็ในสไตล์แล้วไม่ได้ลอกใครด้วย คุณเวล่าว่าไงล่ะผมลอกเขาไหมการสอนผมเนี่ย
ไม่มี
ผม เออผมไม่ได้ลอกอ่ะผมก็เอาคิดว่าแบบไหนที่ผมได้ผมก็ไปให้ลูกศิษย์แบบนั้นแหละ ก็ต้องไล่ไปแบบนั้นคนต้องไปลองก่อน ต้องไปไปผ่านสงครามมาก่อนเข้าใจไหมครับต้องไปผ่านสงครามมาก่อน แล้วถึงจะรู้ว่ามันถึงจะมาได้ ผมเหมือนผมบอกลูกศิษย์คุณจะไปสอบไปสอบแต่ไม่เคยเตรียมตัวเขาก็มัดใส่กระสอบตัวแล้วมันจะได้ยาปิดปากตายมันไอ้แตงโมตัวแล้ว โอ้ตายตัวแล้วหัวเรากากๆเลยลูกศิษย์ ไม่เตรียมไม่ฝึกจะไปสอบสอบคณิตได้ยังไงเขาออกได้ยากกันตายว่างั้นลูกศิษย์มันก็เก่งอยู่ใช่ละครูว่างั้นพอเรียนมาสองสัปดาห์คณิตศาสตร์ทำได้เยอะไหมเขาไปสอบที่ขอนแก่นเขาเขาทำได้เกือบทุกข้อถ้าไม่เรียนกับครูคิดไม่เป็นว่างั้นเขาเพิ่งมาเรียนกับผมสองสัปดาห์ว่าเขาทำได้อะเขาไปเขาเขาไปสอบอยู่ขอนแก่นอ่ะเออ กับกาฬสินธุ์อ่ะไปขอนแก่นอ่ะเออ คือเราลูกศิษย์ถ้าเธอไม่เรียนแบบนี้เธอมองภาพนะรับรองว่าเธอไปเพื่อเขาจับมัดใส่กระสอบเรียบร้อยกระสอบไม่ใช่กระสอบที่เป็นเอ่อมีรูหายใจนะเป็นกระสอบพลาสติกนะคือตายคาที่เลยล่ะกูจะบอกให้ บอกเขาเปรียบเทียบไปแบบนี้แหละหัวเราะกากากันมองภาพออกแล้วใช่ไหมใช่ครับพูดได้พูดว่าใช่ครับพูดเราพูดได้พูดว่าเออประมาณนั้นเออมันก็อย่างนี้แหละ สอนใครก็สนุกไปอย่างนี้แหละคุณเวลาเพราะภาษาอังกฤษบอกเลยว่าคุณเวลามองโอกาสนะภาษาอังกฤษมันไม่พอ มันไม่พอกับคนไทย ด้วยเหตุผลที่คนไทยอยู่ติดอันดับเป็นร้อยอ่ะนี่เหตุผลนี้นะที่มันติดเพราะมันปลดล็อกไม่ได้ คุณเวลาเป็นลูกศิษย์ผมคุณเวลาต้องช่วยผมอีกแรงหนึ่งเข้าใจยังครับ อืมต้องช่วยผมอีกแรงหนึ่ง
อุ้ยยังอยากทำเพราะว่าถึงไม่ถึงไม่สอนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเราก็เอาไปเสริมในอันอื่นก็ได้
ได้หมดมันได้หมด แล้วต้องไปให้มันถึงก่อนเดี๋ยวคราวนี้ผมจะพูดถึงหนังสือคราวนี้ผมสอนคุณเวลาเกี่ยวกับบทเรียนเป็นหนังสือแล้วอย่างหนังสือหนึ่งเล่มเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเคยสอนไหมเรื่องหนังสือ
อย่าง
อ่ะต้องพูดนะอันนี้หนังสือหนึ่งเล่มหนึ่งเล่มนี่หนังสือหนึ่งเล่มเกี่ยวกับ business
business
อ่าเรื่อง business อันนี้ราคาอ่า
price
สามร้อยบาท ราคาสามร้อยบาทนะครับนี่คือราคามันแล้วก็มันมีอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบหน้า คุณเวลาอ่านได้แค่แค่ร้อยแปดสิบหน้าร้อยแปดสิบหน้านะคุณเวลาอ่านเนี่ยอ่านอ่านได้เข้าใจยังครับ คุณเวลาซื้อมาในราคาแค่ซื้อมาในราคาลดลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ร้อย ยี่สิบ
ใช่ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งคุณเวลาชอบหนังสือเล่มนี้มากมันเป็นหนังสือที่ซื้อมาจากเป็นหนังสือที่นักเขียนเป็นนักเขียนเป็นเป็นโรเบิร์ตเป็นโทนี่โรบินโทนี่โรบินเป็นเป็นนักพูดระดับระดับโลกคนไปฟังเสียเงินเป็นหลักล้านถ้า
ปิน โลก
coaching เป็นหลักหลายล้าน
อืม
coaching โทนี่โรบินนี่ใช่นะโทนี่โรบินนี่คือหลักล้านนะครับนี่แหละคือ coaching เขาเป็น
โอเค
coaching ของโลกนะครับอาจารย์บัณฑิตก็จะเป็น coaching แบบเมืองไทยเข้าใจไหมครับอืม
อืม อืม
คนนี้คือของโลกครับทุกคนที่ที่มาเป็น coaching ต้องผ่านมือคนนี้โทนี่โรบินเข้าใจไหมครับอ่าโทนี่โรบินลองไปฟังพิมพ์ชื่อแล้วไปฟังดูเขาพูดโทนี่โรบินต้องผ่านคนนี้นะครับโทนี่โรบินเป็นคนเขียนเรื่องนี้ตรงนี้เป็น
ที่ว่าเขาว่า
best seller อะไรครับ
เดินลุยไฟนั่นเหรอคะเดินลุยไฟไม่เป็นไร
ผมก็ไม่รู้แต่ว่าโทนี่โรบินผมก็ไม่ได้ดูหมดไงผมก็ดูตอน
อืม
ผมชอบฟังเขาพูดอ่ะครับผมชอบฟังฟังเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเออผมชอบฟังอันนี้ก็ best the best seller the best seller อ่าขายดีที่สุด of of อ่า of of book ของหนังสือเล่มนี้นะครับอืมแล้วคุณเวลาอ่านแล้วคุณเวลาก็มีความรู้สึกยังไงเป็นยังไงบรรยายออกมาแล้วเรามองภาพยังไงเราเห็นภาพของธุรกิจยังไงเราอ่านแล้วมันมันมันลงมันยังไงแล้วเราแต่จะพูดแล้วแต่เราจะพูดไม่ต้องลึกมากเอาตามเลเวลภาษาที่เรามีครับเวลาเข้าใจไหมเออเอามาเริ่มต้นซิว่าว่ายังไงเอา
ไทยแลนด์
yeah I just พูดเลย I just
I bought
now
I just bought a book
I ถ้าเพิ่ง buy เออ I just bought อ่า I just bought
I just bought a book.
I just bought อ่า the
Tony Robbins
the business เลย the business book
Writer Writer อ๋อ The Business Books
อ่า from อะไรครับ from from อ่าแอปที่ไหนเรา just bought อ่า
from Tony Robbins Writer
business book อ่าซึ่งอ่า it จะพูดว่าไงหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม ถ้าจะขยายหนังสือเล่มนี้ใช้คำว่า that ต้องเขียนเป็น that ซึ่งมัน
Yeah.
ซึ่งมันต้องพูดเลยมัน it หนังสือมันเป็น it it was it was written written แปลว่าถูกเขียนขึ้น
Written อ๋อ
มันต้องช่องสามนะครับ มัน write เนี่ยแปลว่าเขียน written แปลว่าช่องสามถูกเขียนขึ้น
อืม
by โดย โดยโทนี่โรบิน
by Tony Robbins
ใช่โทนี่โรบินโทนี่โรบินนะครับ
Tony Robbins
ซึ่งมันเป็นแล้วก็ best seller
is the bestseller of book.
อ่าอ่า best seller อ่า best seller หนังสือที่ขาย
The
book best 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 seller book ก็ได้ book of of this year
Bestseller book
of this year ของปีนี้ มันเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดของปีนี้เลยอ่าอ่าเขาเรียกว่า on on Amazon
on Amazon
เห็นไหมเออเห็นไหมมันสุดยอดไหมล่ะ แล้วถ้าพูดไปอย่างนี้นะถ้าพูดไปเยอะแล้วนะ
อ่า อืม
on Amazon เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่า
อืม
it was แปลว่ามันถูกขายถ้าช่องสามเมื่อไหร่เนี่ย หรือใช้ is am are ก็ยังได้นะ is am are ก็ตามด้วยช่องสามแปลว่าถูกขายเหมือนฉันถูกกัดอย่างเงี้ย ฉันถูกกัดโดยหมาอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ หมาถูกกินโดยฉันอย่างเงี้ย หมาถูกกินคือบางคนกินหมาไก่ถูกกินโดยฉันเข้าใจไหมครับ ไก่ถูกกินโดยฉัน chicken was was eaten by me อะไรอย่างเงี้ยนี่นี่คือภาษาหนึ่งที่เราจะต้องรู้
คิด เขียน
เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ อ่า but
ค่ะ
แบบอ่าอ่า I just บอกคราวนี้แล้วนี้เราก็บอกต่อไปว่ามันเป็น by อ่า yeah on Amazon เข้าใจไหมครับ
ไอ
ซื้อมาจาก Amazon
อ่อน
on Amazon app
ซื้อมาจาก
อืม Amazon app
F
application ใช่ไหมมันต้องเป็นแอปเนาะ Amazon เนาะเออแอปอ่าเป็นไง
ค่ะ
Now I just bought the business book that ซึ่งซึ่งอ่าตรงนี้มันมันอ่ามันเป็นแบบ มันถูกเขียนโดยโทนี่โรบินเป็น bestseller book of this year อ่ามันอ่าต่อไปอีกมัน is มันอะไร is is อ่า popular is it the most อ่า the most popular น่าน่าแบบเป็นเป็นดังมาก
Is it is popular.
the most popular book เข้าใจไหม
อืม
มันเป็นหนังสือที่ที่ดังที่สุดแล้ว เป็นที่นิยมที่สุด แล้ว
It is the most popular books.
อ่า popular book for for people นะครับ for people ผู้ซึ่ง who นะ ขยายคนอีก ผู้ซึ่ง ผู้ซึ่ง they are they เขาทั้งหลาย
Want
people เนี่ยเป็นหลายคน they are interested
they are interested
interest อ่า interested แปลว่ารู้สึกถ้า
interest
ted นี่คือรู้สึก ถ้า ting นี่คือน่าสนใจ ถ้า ted มาเมื่อไหร่คือรู้สึก รู้สึกสนใจ in in it สนใจในมันมาก much อ่าเห็นไหมมันเป็นหนังสือที่นิยมที่สุดสำหรับคนผู้ซึ่งเขาทั้งหลาย เขาทั้งหลายรู้สึกสนใจในมันมาก
They
เมื่อ when เมื่อ they ได้อ่านมัน they read ช่องสองมันเหมือนกันสองสาม
They list
read it already เมื่อได้อ่านมันแล้ว
it already.
นะครับ เข้าใจไหมครับ surely surely ก็คือมามาแน่ใจเลย surely คืออย่างแน่นอน surely เห็นไหมเขาทั้งหลายได้คือถ้าการแปลนะคุณเวลาตรงนี้จะฝึกให้คุณแกฝึกฝึกแบบเลเวลที่สูง เพราะว่าผมยังไม่ได้สอนใครนะเลเวลพวกนี้เข้าใจไหมครับ ผมยังไม่ได้สอนใคร now now I just bought ไอ้ฉันเพิ่งซื้อ the business book อย่าขยายหนังสือเล่มนี้ต้อง that มันไม่มีชีวิตใช้ that ไปเลย
That
แล้วไปบอกว่าเล่มนี้มันเป็นยังไง
อืม
it was ก็หมายถึงหนังสือนี่แหละ it was ประโยคใหม่ได้เลย it ยังไม่จบนะ
Was
it was written by by นะใครเป็นคนเขียนต้อง
written
by ต้อง by เข้าใจไหมครับ by by Tony Robbins นะครับคุณเนี่ยต้องได้เลยอันนี้แบบแพงๆเลยเนี่ยแบบแพงๆให้เลย
by Bestseller book of this
by Tony Robbins นะครับ แล้วก็ the bestseller ใช้ the เลยข้างหน้าดีกว่า The bestseller book of this year on Amazon แล้วก็ต้องขายว่ามันเป็น
bestseller
the bestseller book of this year on Amazon apps. It is the most popular book for people around the world. People around around the world คือรอบโลก เห็นไหมบางครั้งเขาต้องเกิดอารมณ์ออกมานะนี่คือการเขียนแบบมีอารมณ์ออกมาไม่ใช่ว่าจบ
Around the world.
การเขียนมันก็เหมือนเราเขียนร่างร่างร่างหนังสือราชการมันร่างครั้งเดียวส่งนายมันไม่ได้เด้เข้าใจที่ผมไหมครับ มันครั้งเดียวส่งนายไม่ได้ มันมันต้องมาทวนว่าขึ้นต้นลงท้ายผิดยังไงปรับไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตรอง
เก่งแค่ไหนก็ร่างครั้งเดียวส่งโยนลงไปเลยไม่ได้ โยงเขียนเมลครั้งเดียวไม่ได้ ใช่ไหมผมพูดถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
เออเออเข้าใจครับอ่า for for people around the world who they are interested เห็นไหมถ้า
Around the world.
interested ก็คือ are interested เติม
Interesting.
ed มาเมื่อไหร่ช่องสองเมื่อไหร่อ่าเป็น ed เมื่อไหร่ แปลว่ารู้สึกสนใจ ในมันมากเมื่อเขาทั้งหลายได้อ่านมันเรียบร้อย
ได้อ่านเรียบร้อยแล้ว
แน่นอนอย่างแน่นอน surely เห็นไหมมันเป็นภาษาที่กลมกล่อมหมด
อืม
สมองผมออกมาแบบธรรมชาติหมดตรงนี้ไม่ได้ออกมาจากการจำมาสร้างใหม่หมดทุกอย่างคือคอนเทนต์ใหม่หมดเลยครับ
อ่า
เพราะผมได้ฝึกไปด้วย เข้าใจไหมครับ surely surely อย่างแน่นอนอย่างเงี้ย surely อย่างแน่นอน
Yes.
อย่างแน่นอนหรือ for sure
Surely.
ถ้า surely ไม่ได้ก็ for sure for sure
For sure.
แต่มันฝรั่งจะไม่อ่านว่า
Sure.
for sure ฝรั่งจะอ่านว่า for sure for sure เรา ถึงจะได้ยินฝรั่งไม่มีชัวร์นะ
For sure. For sure.
ถ้าชัวร์ก็ต้อง sure
For sure.
จะไม่มีชัวร์เข้าใจยังครับมีแต่
Sure.
sure นั่นแหละ
Sure.
for sure for sure
For sure.
เออ for sure surely surely ไม่ใช่
For sure.
surely นะ surely ครับ อืม
Surely.
ใช่ surely แล้วก็จะเห็นเป็นลูกเชอรี่บ่ไปทั่วนะครับมันมันไม่ได้ประโยคมันไงเออไม่ใช่ลูกประโยคมันนะเนี่ยวันนี้มันจะเป็นเพลงมันหนาวบอกว่าอ่าเออ
Surely.
บอกว่า I แล้วก็ขยายขยายต่อว่า ซึ่ง ทำยังไงจะมาเชื่อม เชื่อมว่าอ่าเชื่อมประโยคนี้ว่าซึ่งอ่า actually
ซึ่งผู้เขียน
actually actually จริง ๆ แล้ว I just I just read
actually I just
อ่า I just read มันเป็นช่องหนึ่งช่องสองช่องสามเขียนเหมือนกันหมด I just read it about about one hundred and fifty pages page ไม่ใช่เพจพหูพจน์ต้อง pages pages
Page Pages
ต้อง pages
Pages
อ่า แล้วก็เหลือเท่าไหร่แล้วก็เหลือไปเท่าไหร่เหลืออยู่
Pages
sixty left pages
Fifty
pages left เมื่อวาน น่ะ left เหลืออยู่
fifty left left
เออ เหลืออยู่หกสิบหน้า
fifty left left
เข้าใจไหมครับ
สิบ หน้า
for reading เหลืออยู่หกสิบหน้าสำหรับการอ่าน อ่า อ่า next next time หรือ next next time ครั้งครั้งต่อไป เข้าใจไหมครับ เหลืออยู่หกสิบหน้าที่เหลือสำหรับการอ่านในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าแค่ just แค่ร้อยแปดสิบหน้า มันเป็นบทเรียนที่ ลองพูดสิ
ดี
มันเป็นบทเรียนที่ยัง <laughs> ลองพูดสิแค่เออ จริง ๆ แล้วอ่านอ่านไม่อยากวางแต่ว่ายังไง จริง ๆ แต่ว่าฉันฉัน
อ๋อ
I am จริง ๆ แล้วจริง ๆ แล้ว really really อ่ะพูดสิ really
Really
really อ่ะ really ก็คือจริง
really
ๆ นะครับ really really
really
I read it
I
I read it in my my deep mood
My deep mood
จริง ๆ แล้วฉันอ่านมันอยู่ใน อารมณ์ผมไม่รู้นะ
My deep mood
แต่ผมสร้างเอาเอง ฉันอ่านมันอยู่ในอารมณ์ที่ลึกมากนะครับ
อืม
เพราะ
อืมห้วงอารมณ์
เพราะมัน เพราะเออ เพราะมัน
อืม
เพราะมัน it's it's เพราะมัน
Because
it's so amazing book
it is so amazing book.
amazing book amazing book that I can imagine
I can imagine
imagine so clear
so clear.
in my head ชัดไหมผมเขียนเอาเองนะนี่ผมใส่อารมณ์เขียนนะ so clear in my head คือ เราสามารถจินตนาการได้ชัดเจนมากในหัว
I can <laughs> จินตนาการ
like a
ใช่
like a I do it business in that time
It the time
in that time ในเวลาที่อ่านอะ in that time เข้าใจยังครับ
in in
เออ เนี่ยเห็นไหม like I do it business in that time ซึ่งศัพท์พวกนี้ก็จะบอกคุณเวลาก็จะบอกว่าก็รู้มาหมด ถูกปะรู้
รู้หมด
รู้มาหมดใช่ไหมศัพท์นี้ก็รู้มาหมดก็คงจะไม่พ้นคำนี้นะครับก็คงจะไม่พ้น in that time ซึ่ง I have a plan so
สอ
I have a plan to read to read it to read it นะครับ to read it อ่า finish to read it finishing finishing รู้จักไหมให้จบไง
Finish
ถ้าไม่ finish ต้อง complete ถ้าไม่
ไม่จบ
finish ก็ต้อง complete สมบูรณ์
Complete อ๋อ
อ่าให้มันให้ให้ให้มัน finishing อ่า the next week the next week
The next week.
Next week แล้วก็ว่า I hope so
I hope so.
เขาจะอย่างชื่นสันหวังว่าอย่างคือหวังว่าเป็นแค่แผนเราต้องหวังนะครับ
คิดว่าอย่างนั้น
เราต้องหวัง
อืม
เห็นไหมบทเรียนนี้มันให้อะไรคุณคุณเวลล่ารู้ไหมว่า ไม่ใช่แค่ว่าให้คุณเวลล่าจะมา จะมาลอกแล้วไปพูดกับผมนะ ให้คุณเวลล่าได้เห็น step ของของการขยายประโยค ให้ได้เห็นการสร้างประโยคด้วยตัวเอง เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่มาให้ลอก ซึ่งการที่จะได้แบบผมมันไม่ได้ยากเลย เพียงแต่เราทำกับมันต่อเนื่องแล้วคิดแล้วค่อยขยายต่อ เข้าใจไหมครับ ขยายในประโยคนั้นต่อฝึกขยาย Now I just bought the business book that it was written by Tony Robbins, the bestseller book of this year on Amazon apps. Amazon Amazon ไม่ใช่ Amazon นะ
Amazon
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 Amazon ไม่มีซอนในโลก
Amazon
Amazon Amazon yeah Amazon apps is อย่าไป it นะครับ is ต้องใส่กันเลยไม่ต้องมี
Amazon apps.
it is เราเรียนขนาดนี้อย่าไปใช้
<coughs>
it is ต้อง is อย่างนี้ออกให้เลยสองพยางค์เลย
It is
it กับ
is
เลย is จับมันรวบเขาเลยเป็นย่อไปเลย
is
is อ่า
is
is the most popular book for people around the world around the world who they are interested in it much when they read it already for sure
Green
for sure for sure อย่างแน่นอน
Future
อย่าง for sure for sure เห็นไหมพวกที่ผมพูดมานี่คือผมฟังฝรั่งพูด
Future Future.
ผม <laughs> ผมฟังฝรั่งมาหมดแล้วคำพวกแบบเนี้ยอ่ามันอาจจะไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อืม
แต่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ แต่ก็ไม่ขี้เหร่เออแต่ก็ไม่ขี้เหร่ก็พูดแค่ว่าไม่ขี้เหร่ก็เอาละเนาะเอาพูดต่อไปแค่นี้ actually actually ก็คือจริง ๆแล้ว
Actually
I just read is about one hundred fifty pages อ่า so อ่าก็พูดเติมเอาก็ได้ so sixty pages left for reading next time. Really, I read it in my deep mood in my deep mood as it is an amazing book. ซึ่งอ่า that ต้อง that book ก็ต้องขยาย book อีกว่า that ขยายตรงนี้ขยาย book ว่า that ขยายว่ามันรู้สึกแบบเนี้ยว่า I can imagine so clear in my head like I do in business อ่า
Yes, I can imagine so clear.
myself เห็นไหมมันต้องเกิดขึ้นได้ myself คือตัวฉันเอง เหมือนกับฉันทำธุรกิจด้วยตัวของฉันเอง ใช่ In that time, so I have a plan to read it finishing the next week. I hope so.
ฉันหวังอย่างนั้นแหละ I hope so เข้าใจยังครับ hope ว่าจะเอาให้มันเสร็จอาทิตย์หน้าเนี่ยเข้าใจยัง เพราะมันอ่านแล้วมันมันเข้าใจอ่านแล้ว so fun ถ้ามันไม่รู้ไม่ได้ when I read it it feel feeling so fun ก็ยังได้นะ having fun สนุกมาก fun อ่ะ F U N อ่ะ
ฟัน
เราใช้ได้หมดนะ มันไม่จำเป็นต้องมาพูดภาษาแบบผมนะ แบบอารมณ์แบบมันได้ลึกมาก มัน my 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 deep mood แบบอารมณ์ที่มันมัน deep มันลึกมันน้ำมันลึกอะครับ เข้าใจไหมอารมณ์ที่มัน deep มากอะแบบแบบประเภทว่าดึงดึงไม่ออกอะ เข้าใจป่ะดึงไม่ออก เออเห็นไหมเป็นยังไงสวยไหมคุณเวลาว่ามันสวยไหมประโยคที่เขียนเนี่ย ประโยคนี้ไม่ได้เตรียมมานะคือเอาสดๆเลยได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะเท่าไหร่เอาเท่านั้นเออ
สดสดอืม
เออ เขียนไป
สุดยอด
ถ้าเราจะเรียนแค่จะมาพูดแบบ โอเคว่ามันอาจจะยากทั้งหมด แต่พอคุยกับฝรั่งมันก็คุยแค่ประโยคท่อนสองท่อนเท่านั้นแหละ ตอนตอบเขาไม่ได้ไปตอบเยอะหรอก แต่การที่เราจะตอบท่อนสองท่อนน่ะ เราก็ต้องฝึกจากการอ่านเป็นหน้าใหญ่ๆมันถึงจะมาตอบเขาได้ ถ้าเหมือนเราอ่านแค่คำคำตอบเป็นคำคำอ่านเรียนเป็นคำคำเราไม่มีทางที่จะไปตอบเป็นประโยคเขาได้ คุณเวลาเข้าใจไหม ถ้าเราเรียนยาวๆเยอะๆแบบนี้
ใจ
จิบจิบแค่ประโยคสองประโยคจะตอบ คุณเวลาเข้าใจไหม
อืม
มันจิบจิบแค่จะไปตอบแค่นั้น เออ มันจิบจิบบอกเลย อ่าเริ่มนะ Now I just bought the business book that is what right written อันนี้ written นะ written
Written
written ช่องสามถูกเขียน
written
ถูกเขียนโดยโทนี่โรบิน เป็นหนังสือ The Best Seller ของของปีนี้บน Amazon App นะครับ
This year
แล้วก็มันเป็นหนังสือที่นิยมที่สุดสำหรับ
Amazon or
เนี่ย The most คุณประโอต้องต้องดูนะ คุณเวลาต้องดูท่อนนะ The most popular book เนี่ยมันเป็นท่อนเดียวกันแปลว่าหนังสือที่นิยมที่สุดมันต้องเป็นท่อนนี้ ต้องรู้ท่อนมัน The most popular book
is the most popular book
อ่าคือ มันต้องเรียงอย่างนี้หนังสือที่นิยมที่สุดอ่านะครับ
popular book
แล้วมันก็ต้องรู้ท่อนคำว่า interested in คุณต้องรู้ว่าสนใจในอะไร interested ต้อง in อย่างเดียว ไม่มีจะ off จะ on ไม่ได้ นี่คุณต้องรู้ท่อนนี้ นี่คือท่อนฮุกมัน I hope ต้องคู่กับ
Interested in
I hope so มันถึงจะเหมาะ
I hope so.
อ๋อ I hope so อ่า actually อ่าอะไรอีก for sure เนี่ย for sure ก็คือแน่นอนอย่างแน่นอน for sure for sure คืออย่างแน่นอน
For sure
อ่า for sure really I did it in my เนี่ย
For sure.
in my deep mood in my deep mood อ่าในอารมณ์ที่ลึกมาก เพราะว่ามัน as ต่อเลย as แปลว่าเพราะว่า as แทน because เพราะว่า it's รวบเข้าเลย it's so amazing book อันนี้คือ amazing book เป็นคำเดียวแต่ใส่
It's so amazing.
so เข้าไปมากๆต้องเข้าใจ
It's so amazing book.
และขยายได้ว่าความ รู้สึกหนังสือเล่มนั้นมันเป็นยังไง I can imagine so clear so clearly so clearly ก็คืออย่าง เคลียร์มากๆ so clearly in my head นี่คือประโยคในหัวของฉัน
Really in my head.
Like a I do it business myself ด้วยตัวฉันเอง In that time ในเวลาที่อ่านอ๋อ so I have a plan เนี่ย I have a plan to read it finishing the next week. I hope so. If I อ่า I hope so ก็พอแล้วไม่ต้องไปเยอะหรอกขนาดนี้ก็หนักเมาแล้วขนาดนี้ก็เมาแล้วขนาดนี้ก็เมาก็จะเมาไหมอะไรก็เมาหน่อยละอ่าแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้ให้มันเมาหรอกเอาให้เรามีองค์ความรู้
เมา อ้าว
ให้เรามีองค์ความรู้ที่จะต่อแต้มนะครับ ต่อแต้มนะเหมือนเราเล่นเกมให้มันยากขึ้นครับ
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get here? I'm officially confused.